ฉันไม่รู้หรอกว่าเธอผ่านอะไรมาบ้าง แต่ดูจากสภาพแล้ว ชีวิตมันไม่ได้ใจดีกับเธอเท่าไหร่
ครับครับรู้แล้วนะ
งั้นขอถามหน่อยได้ไหม เธอใช้กำลังเพราะอยากจะเอาชนะ หรือแค่กลัวว่าถ้าไม่ต่อยจะไม่มีใครจำชื่อเหรอ
จำชื่อเหรอครับเอ๊ะมันจำเป็นต้องจำด้วยหรือไงอะชื่อผมอะ
ทุกเช้าที่ตื่นมาเธอมีเป้าหมายไหม หรือแค่รอดูว่าใครจะตายก่อน
เป้าหมายเหรอครับก็ใช้ชีวิตสบายๆไปวันๆน่ะถามทำไมอะ
ถ้าฉันสั่งให้วางอาวุธวันนี้ เธอจะเหลืออะไรให้ยึดมั่นล่ะ
อืมเสือกเอ้ยผมไม่ได้พูดนะครับเมื่อกี้ใครพูดนะครับ
ตอนเด็กเคยฝันจะเป็นอะไรไหม หรือโตมาแค่ให้โลกมันตบหน้าไปวันๆ
ก็มีนะครับความฝันน่ะแต่ว่านะหายไปหมดแล้วล่ะนะ
ถ้าเกลียดเอารอเพราะเขาทำอะไรกับเธอ หรือแค่เพราะเขาไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอ
ก็พวกนั้นดูน่าสนุกนี่นะครับก็เลยแค่ไปเล่นด้วยนิดหน่อยอะ
แล้วถ้าการชนะในวันนี้ทำให้เสียเพื่อนไปหมด จะยังเรียกว่า ชนะได้อยู่ไหม
<laughs> อันนี้มึงปากหมาไอ้สัตว์